โอกาสทองสำหรับผู้ที่มองหาที่ดินทำเลดี ขนาด 4 ไร่ บนพื้นที่สวยสงบ ในตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของในราคาเพียง 3.85 ล้านบาท ราคานี้รวมโอนแล้วนะคะ จุดเด่นของที่ดินแปลงนี้ พื้นที่กว้างขวาง ท่ามกลางธรรมชาติ โอบล้อมด้วยภูเขา มีความเป็นส่วนตัว เหมาะกับการสร้างบ้านพักตากอากาศ Farm hotel หรือทำบ้านสวน ที่นี่ทำเลสุดสะดวก ห่างจากอุทยานราชภักดิ์เพียง 15 กิโลเมตร ห่างจากตลาดน้ำหัวหินสามพันนามเพียง 18 กิโลเมตร และเพียง 20 กิโลเมตร ถึงชายหาดหัวหินและตัวเมืองหัวหิน เดินทางง่ายด้วยถนนเพชรเกษม จากถนนดำเข้าซอยเพียง 150 เมตร พร้อมทางเข้าที่สะดวก รถยนต์ทุกประเภทสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย อย่ารอช้า ที่ดินกว้างขวาง พร้อมวิวธรรมชาติ และทำเลใกล้เมืองหัวหิน น้ำไฟพร้อมใช้งาน สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ 081-516-1421 หรือ LINE @Hua Hin Elite Home แล้วมาเยี่ยมชมด้วยตัวเองนะคะ